ส่องเธออยู่นะจ๊ะเขาส่องคุณอยู่เด้อแอบส่องเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างแหละ <laughs> โอ้ยคิดถึงติดตามส่องตามติดชีวิตดารา <laughs> กอดหมอนนอนหนาวราอุราเลยนะ <laughs> คิดถึงวันเก่าๆคิดถึงเรื่องเก่าๆคิดถึงอะไรเก่าๆคุณต้องทะเลาะกันมาก่อนแน่เลยนะก่อนที่จะงอนกันไปเลิกกันไปหรืออะไรก็แล้วแต่ห่างหายกันไปทะเลาะกันบางคนทะเลาะแรงด้วยนะคะมันทำให้เขารู้สึกหนึ่งคือไม่มั่นใจว่าตอนนี้อารมณ์คุณอะ ใจเย็นลงหรือยังที่รัก <laughs> ใจโอเคยังนะเขาก็เลยไม่กล้าเข้ามานะหรือไม่ก็ต้องบอกว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าถ้ากลับมามันจะ work กันจริงๆหรือเปล่าหรือจะกลับมาแล้วจะกลับมาทะเลาะกันอีกไหมมันจะวน loop เดิมไหมมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีหรือเปล่ามันก็เลยทำให้เขาลังเลสับสนนั่นเองแต่ถ้าถามว่าเขาอยากกลับมาหาคุณไหมต้องบอกเลยอยากกลับมาขอคืนดีกับคุณเพราะยังคิดถึงคุณอยู่ตามติดชีวิตคุณอยู่และคอยส่องคอยดูคุณอยู่ตลอดเวลาถ้าเขาถ้าบล็อกกันหรือห่างหายกันไปนะก็ต้องบอกว่าเขาก็เอาของเพื่อนเอาของคนอื่นมาส่องคุณอยู่ดีนั่นแหละเนาะ